อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อภัยให้ไม่ได้เลยนะเพราะเขาออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้แล้วเขาก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ เออแล้วตัวเองเป็นคนดังด้วยนะเนี่ย
อืมคนดังคนนี้เนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็มีภาพด้วยแล้วก็บอกว่ารถขนคนมาร่วมอีเวนต์เมื่อวานและจ่ายค่าแรงก่อนเริ่มอีเวนต์อีกหนึ่งภาพความประทับใจไม่มีที่ไหนนอกจากประเทศไทยของเราทุกคนแต่สงสัยจังว่าเงินใครอย่าบอกนะครับว่ามาจากภาษีของคนถูกตีนะคะ
โอ้นี่มีคนเข้าไปกดไลค์ประมาณ
ผู้โพสต์
เจ็ดพันแปดร้อย คน
ค่ะ
แชร์ไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง
ค่ะ
นะ ในขณะที่อันนี้เป็น เฟซบุ๊ก ของคุณ
ณวัฒน์
ณวัฒน์อิสระไกรศิลป์นะครับว่าพิธีกรชื่อดังเจ้าของเวทีนางงาม
ใช
มิสแกรนด์อะไรเนี่ยนะฮะ
่ ค่ะ
มีคนเข้าไปคอมเมนต์ไปเตือนว่านี่คุณปริมเนี่ยนะคุณปริมพาดาฤดีเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเข้ามาอ่านค่ะ ว่าคุณณวัฒน์ได้โพสต์กล่าวหาผู้อื่นจริงแบบไม่ตรวจสอบที่ไปที่มาของภาพ
อืม
ผมเข้าไปดูเมื่อคืนนี้นะเอ่อหลังจากที่คุณปริมโพสต์ไปก็สักพักหนึ่งก็โพสต์นี้ก็ยังอยู่นะ
ไม่ลบใช่ไหม
ยังไม่ลบแต่ว่าตอนนี้ลบหรือยังไม่ทราบได้นะครับ
ค่ะ
จริงๆภาพนี้พอผมเห็นปุ๊บเนี่ย ผมก็ถามทีมงานเอ๊ะนี่เราเคยมานำเสนอแล้วนี่
เคยแล้วตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
มัน เป็นภาพที่เมื่อเหตุการณ์ไปเฝ้ารับเสด็จ
ค่ะ
แล้วก็มีการเขาไลฟ์สดแล้วก็มีการไปกล่าวหาว่าเขาแจกเงิน
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเขาแจกบัตรคิวไปรับหมวกรับไอ้เสื้อกันฝนอะไรนั่นน่ะ
รับหมวกรับหน้ากากอนามัยเป็นบัตรคิวไม่ได้แจกเงินแล้วก็พอมันมีมีคนแคปภาพนี้ไปแล้วก็ไปกล่าวหาเขาเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแอดมินเพจเชียร์ลุงคุณวริศนันท์ศรีบวรธนกิจเนี่ยแหละค่ะเธอก็ไปแจ้งความอันเดียวกันเลยกับที่คุณณวัฒน์เอามาโพสต์เนี่ยแหละทีนี้พอคุณณวัฒน์หยิบเอาอันนี้มาโพสต์อีกแล้วก็ยังเข้าใจผิดๆอีก
อ่า ครับ ครับ
คุณเจนเนี่ยก็เลยโพสต์ข้อความอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเคสคนดังเจนจัดให้ตามคำเรียกร้องค่ะฟ้องตรงทั้งแพ่งและอาญา รู้กันนะว่าใคร ไม่ต้องคอมเมนต์เอ่ยชื่อหรือแปะภาพเขาเดี๋ยวเขาฟาดกลับเอาได้นะคะ
อืมนะ
ก็เตรียมแล้วกันค่ะ
คือเอาแหละก็อย่างที่บอกนะความคิดความเชื่อทางการเมืองของท่านจะเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่ก้าวก่ายกันนะครับก็ก็รู้ๆกันอยู่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเอาความจริงมาพูดหรือถ้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจริงก็ต้องค้นหารออีกสักนิดนึงก็ได้นะช้าแต่ชัวร์
อืม
ดีกว่าเร็วนะครับ
อืม แต่มั่ว
เออเร็วแต่มั่วแล้วไปจบที่โรงพงโรงพักอะไรก็เนี่ย หนึ่
แล้วเป็นคนดังด้วยไง
งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนที่แชร์ไปเนี่ย นะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเจ้าของภาพที่เขาไม่ได้แจกเงินเนี่ยแน่นอนเขาเสียหายแน่นอนเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาไปไล่ดูว่าใครแชร์บ้างเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้แล้วเรียกเรียกค่าเสียหายกัน
เรียกค่าเสียหายได้เพียบค่ะ
นะเอาคนละแสนเนี่ยคุณอธิยา
โอ้โห
เอาคนละแสนเนี่ย
ค่ะคุณไม่ต้องถามดิฉันนะว่าได้เท่าไหร่
<laughs>